พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit เป็นครั้งแรกในรัชสมัยหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเยือนสหพันธรัฐรัสเซียอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงพบสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานพระองค์ปัจจุบันรวมถึงสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน นอกจากนี้จะได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆในกรุงทิมพูได้แก่ป้อมทาชิโชและลานเทรนเดลทังพระราชวังเดเชนโชลิงพระพุทธรูปดอเดนมาโครงการหลวงเดเชนโชลิงพระราชวังลิงคานาและตลาดกลางประจำกรุงทิมพูรวมถึงป้อมดุงก้าณเมืองพาโร เพื่อทอดพระเนตรกิจกรรมและโครงการต่างๆได้แก่โครงการเดซุงโครงการฝึกอบรมเกียวซุงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล โดยคณะสงฆ์ภูฏานและคณะสงฆ์ไทยฝ่ายละ เจ็ดสิบสี่ รูป นิทรรศการความร่วมมือระหว่างโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานฝ่ายภูฏานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอกอบ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภูฏานเช่นกีฬายิงธนูรวมถึงงานหัตถกรรมสิ่งทอ โครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงโครงการราชวิทยาลัย และนิทรรศการโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟู ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นการสืบสานสายสัมพันธ์ของสองราชอาณาจักรที่มีต่อกันมายาวนานให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน